สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ หรือว่ายีนชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาทางแนวทางหุ้นนิเคนะคะ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าวันแรกเนาะ วันแรก แต่ยีนก็เคยบอกอยู่เนาะว่าหกกับเก้านี่ก็ตัวเดียวกันเนาะแต่ แต่รอบนี้ลืมบอกจริงๆนะคะ ลืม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 บอกอีกเนาะว่า เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะพี่น้องดู หนึ่งเก้า นี่ยีนเน้นให้นี่หกหนึ่งหนึ่งหก ถ้ากลับหัวได้เนาะถ้าพี่น้องเอะใจว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ กลับหัวขึ้นก็จะเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เสียดายมากเลยจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ เสียดายจริงๆเลย หกกับเก้าตัวเดียวกัน ตัวรองนี่ตัวรองยีนเจาะให้สำรองเฉยๆนะคะตัวเด่นคือตัวรูดคือให้ตัวนี้เนาะ ถ้าใครเอะใจ ตัวที่เน้นให้เนาะถ้าเป็นเก้าก็จะมีจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เสียดายจริงๆเลยเนาะวันนี้ก็วันแรกเนาะก็ อดซะแล้วพี่น้องจ๋า เราก็ เจาะดูสิเจาะก็เจาะไม่เข้าด้วยเจาะเป็นหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งห้า ไม่ได้เจาะให้หนึ่งเก้าเลยเสียดายเจาะก็เจาะไม่เข้ารูดก็รูดไม่เข้าพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนาะ ก็ตามรับชมรับฟังยินได้ทุกวันนะคะทุกแนวทางนะคะแต่ตัวเลขก็ไม่ต้องตามทุกวันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีขึ้นมีลงจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า วันนี้ก็ตามรับชมรับฟังต่อนะคะวันนี้เนาะ ถ้าใครเอะใจตัวนี้เก้ากับหกตัวเดียวกันไม่งั้นก็ เด้งหน้าเด้งหลังจะพี่น้องเจาะก็เป็นหกเหมือนเดิม ลืมเก้าไปได้ยังไงเนาะยีนเนาะยีนก็เคยเคยบอกตลอดนะคะบอกบางครั้งก็ลืมเนาะ บางครั้งก็ลืมเน้นย้ำเนาะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันบางครั้งก็บางครั้งก็เตือนบางครั้งก็ไม่ได้เตือนนะคะ ก็วันนี้ก็ตามรับชมรับฟังต่อนะคะกับแนวทางหุ้นนิเคนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ไม่ต้อง วันนี้ไม่ต้องเอาหลายตัวเนาะสองตัวพอเดี๋ยวจะ สองตัวพอนะคะ วันที่หกนะคะ ที่หกเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ กับแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอินะคะ ก็เช้ากับบ่ายเหมือนเดิมนะคะ รอบเดียวจบจ้ะพี่น้องจ๋าถ้ารอบแรกมาแล้วเราก็ไม่ต้องตามนะคะ ขอให้มารอบแรกเนาะก็อุ่นใจแล้ว ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ วันนี้วันนี้ วันนี้เน้นตัวรูด เด่นรูดเนาะ อันนี้เด่นรูดเนาะ แล้วก็จะให้ตัวรองอีกตัวเดียวพอเจาะ วันนี้รูด วันนี้เด่นรูด สองนะคะ อันนี้รอง รองเก้าจ้ะพี่น้องจ๋า เด่นรูดสองนะคะเด่นรูดสองเนาะ เด่นรูดสอง เดี๋ยวเก้าก็จะเจาะให้เนาะเก้า เอารูดสองไปก่อนเนาะพี่น้อง หญิงจะรูดให้หมดเลยนะคะสำหรับเด่นสองเนาะแต่เก้าจะเจาะให้ตัวเดียวนะคะ สองศูนย์สองหนึ่งไม่ต้องเจาะหลายตัวเนาะ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ อันนี้ก็ตัวที่เน้นให้ตัวที่ชอบนะคะ แต่ที่แน่ๆแอดยีนสายรูดก็จะเน้นรูดเนาะ อันนี้ตัวรอง รองนี่ก็คือจะเจาะให้นะคะสำหรับรองเก้านะคะรองเก้า รองเก้ายีนจะเจาะให้นะคะ รูดก็จะเยอะไปเนาะเจาะให้ห้าหกคู่พอ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด นี่ตัวรองเจาะให้หกคู่พอนะคะ เจาะให้หกคู่พอ อืม เจาะให้หกคู่พอเนาะ เช้าถึงบ่ายเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็ แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ มองเห็นกันชัดไหมเอ่ย สองสองยินเด่นรูดนะคะเด่นรูดเนาะอันนี้รองยินเจาะให้หกคู่นะคะเจาะให้หกคู่ แต่อันนี้ก็รูดให้แล้วก็เน้นตัวให้แต่ที่สำคัญก็คือเน้นรูดนะคะถ้าตัวเด่นมาก็ เสร็จเราเนาะ แต่ถ้าตัวเด่นไม่มายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ตัวที่เน้นให้เนาะสำหรับเด่นสองเด่นรูดสองเน้นให้สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองแปด สองเก้านะคะ แล้วก็ตัวรองเนาะรองเก้าก็เจาะให้หกคู่ก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าแปดเนาะ เก้าสองกับเก้าห้าก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีสิทธิ์มานะคะตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะคะ ยีนก็เน้นเท่าที่ตัวที่ยีนชอบเนาะยีนยีนว่ายีนชอบยีนก็เน้นไว้ให้เนาะแต่แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งคลิปแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ